สวัสดีครับ ชื่อ Art Supapong พิมลยันยงนะครับอายุ27 ปีครับ
อ่าเกิดวันไหน
เกิดวันที่ 10 มกราคมครับ 2540 ครับ หลักๆก็เป็นศิลปินครับอยู่ที่ Bibbidii Entertainment ครับในนาม Six Feet Under ครับแล้วก็เป็น Vocal Coach ครับตามรายการประกวดร้องเพลงหรือว่าคอนเสิร์ตแฟนมีตต่างๆครับ อาร์ตรู้สึกว่า Bibbidi เป็น ที่ที่รวมคนที่มี ความสามารถ แล้วก็มีความชอบที่มันคล้ายๆกันมาอยู่ด้วยกัน เหมือนเป็นคนที่ลักษณะเหมือนเหมือนกัน มีความเฮฮา มีความสนุก มีความแบบ หลายๆคนผมคล้ายๆกันตรงที่แบบหลายๆคนต้องมีความสู้ชีวิตอะผมว่า
อ่า โอเค
จริงๆก่อนน่าจะช่วงต้นปีของ 2024 เนี่ยผมเคยประกวดรายการร้องเพลงมา แล้วมันแบบไม่ได้ success อะไรเงี้ยซึ่งมันก็ทำให้จริงๆแล้วเราอยากจะหยุด ทางสายนี้ไปเลย แล้วคิดว่าลองไปหาตัวเองในรูปแบบอื่นๆบ้าง แต่มันก็จากเพื่อนที่รู้จักกันจากการรายการประกวด ซึ่งก็มาเป็นเพื่อนกันต่อที่นี่ก็คือพี่ปักไฟนะครับ ก็ เขาก็ชวนเลยเราก็เลยแบบคิดว่ามาลองก็ไม่ได้เสียหายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการตัดสินใจในวันนั้นของปีต้นปีที่ 2024 เนี่ย มันก็ทำให้เรามาเจอโลกอีกโลกหนึ่ง ซึ่งหลักๆ แต่ก่อนเราจะเป็นเบื้องหลังมาก่อน ซะเยอะมากกว่าเบื้องหน้าอะไรเงี้ย ซึ่งพอเข้ามาเจอเบื้องหน้ามากขึ้นมันก็เป็นอีกโลกหนึ่งที่เรา รู้สึกต่างกันไป ซึ่งแต่จริง ๆ แล้วอ่ะเราก็ ใฝ่ฝันหรือใฝ่คว้ากับสิ่งนี้มาตลอด ซึ่งมันก็ทำให้ได้เห็นได้ลองได้ทำกับสิ่งที่เราพยายามหามาตลอด ซึ่งมันก็ รู้สึกว่ามันก็เปิดโลกของเราเลยทำให้เราเห็นอะไรมากขึ้น แต่สิ่งที่อาจจะรู้สึกแย่หรือเสียใจอะไรอย่างเงี้ยในปีที่ผ่านมาก็คือ เวลาให้ตัวเองน้อยลง แล้วก็มีเวลาให้ครอบครัวน้อยลง ผมว่าตัวผมเอง
ยังไงบ้างยังไง
ก็เป็นคนทะเยอทะยาน เป็นคนแบบ อยากจะทำอะไร ก็ชัดเจนว่าจะทำสิ่งนั้น แบบโดยที่ไม่ได้กลัว ว่าจะต้องเสียใจหรือเปล่า หรือเจอกับอะไร ผมแค่อยากทำแล้วก็กระโดดลงไปทำมันเลย อย่างแรกเลยคือ เราก็คงรู้จักตัวเองว่ามันเสียงของเรา มันน่าจะเป็นสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุด เราก็เลยเลือกคิดว่าทางนี้มันน่าจะเป็นทางที่ดีที่สุดสำหรับเรา บวกกับความชอบด้วย จากการดูศิลปินที่เราชอบ หรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จในด้านการเป็นนักร้อง ซึ่งตอนเด็กก็จะชอบดูรายการประกวดร้องเพลงอะไรเงี้ยครับ ซึ่ง เราก็จะเห็นจากอย่างนั้นก่อนว่า เฮ้ยเขาสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาได้ใน ทำให้ครอบครัวมีความสุขมากขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้นอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เรามีโกเหมือนกัน หรือคนที่รู้จักเราที่เป็นเพื่อนพี่สาวเราหรือรุ่นพี่เราอะไรเงี้ยเขาก็เป็นลักษณะนั้น ก็จะมีอยู่สองเหตุการณ์ ก็คือ Final Show ขายตะขาบ กับวันแถลงข่าว
อ่า
ซึ่ง Final Show เนี่ยมัน มันเหมือนภาพที่จริงๆแล้วเราก็อยากให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรามาโดยตลอด แบบก็ไม่คิดว่าแบบเราจะได้แบบ มี คนถือป้ายไฟใช่ไหม ก็ถึงแม้แบบป้ายไฟนั้นอาจจะเป็นเพื่อนเราครอบครัวเราหรือว่าคนที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เป็นภาพที่จริงๆแล้วเราอยากเห็นแล้วมันก็ได้เห็น กับงานแถลงข่าวก็ รู้สึกว่า ภูมิใจกับมัน ที่ เราซ้อมกันใน Six Feet ซ้อมกันเองเพื่อแบบทำ perform เพื่ออยากจะออกไป present ให้คนดูว่า เนี่ยเราเป็นศิลปินนะแล้วก็ ร้องกัน6คนนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง มันก็ พอทำโชว์ออกไปแล้วคนชอบ มันก็ทำให้รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราตามหาเนี่ย มันอยู่ตรงหน้า ก็ขอบคุณมากๆครับที่มาติดตามแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากบอกกับทุกคนดีกว่าครับว่า มันเป็นสิ่งที่ผมตกผลึกกับตัวเองได้ว่า ถึงถ้าคุณมีความชอบหรือมีความฝันในเส้นทางของตัวเองไม่ว่าจะทางไหนก็แล้วแต่อะไรเงี้ย คุณทำไปเลย ทำจนคุณให้ได้คำตอบกับตัวเองว่ามันใช่สำหรับคุณหรือเปล่า หรือคุณมีความสุขที่ได้ทำกับสิ่งนั้นจริงๆหรือเปล่าถ้าวันนี้มันแค่ล้ม วันหน้ามันก็เดินใหม่ได้ ผมเชื่ออย่างนั้น ครับ งานอดิเรกหลักๆก็อยากทำดีกว่าแต่ไม่ได้ทำเลยเพราะว่าตั้งแต่มาอยู่ในสายวงการทางด้านบันเทิงเนี่ยก็เพื่อนที่เป็นเพื่อนเตะบอลกับเราก็น้อยลงนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีเพื่อนผู้หญิงอะไรเงี้ยมากกว่าอะไรเงี้ย
<laughs> อะไรอะไร นั่นก็คือช่วงนี้ทำอะไร
ช่วงนี้ก็ไม่ทำอะไรเลยครับก็
<laughs>
มีงานอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็แบบถ้ามีงานมันจะมีงานต่อเนื่องมากกว่าอาจจะเป็นงานที่แบบเบื้องหลังอะไรเงี้ย
อ่าโอเคโอเค
ซึ่งอาจจะออกไปในทางแบบแต่งเพลงซึ่งอยู่บริษัทนี้ก็ได้ลองแต่งเพลงด้วยนี่
เฮ้ยแปลว่าเรามีความสามารถในการแต่งเพลงด้วยแล้วเรามีความสามารถพิเศษอื่นๆอีกไหม
เล่นเครื่องดนตรีฮะจริงๆเราเป็นเด็กวงดุริยางค์ของเรียนมาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วจริงๆเราก็เล่นเครื่องเป่า
อ่าฮะ อ่าเครื่องเป่านี้ได้กี่เครื่อง
หลักๆ3เครื่องครับก็จะมียูโฟเนียมทรอมโบนแล้วก็ทูบาครับ คือผมไม่ได้มีเมนูที่โปรดที่สุดหรืออะไรเงี้ยคือเป็นคนชอบกินของอร่อยแต่ถ้าพูดว่าอะไรที่กินเยอะที่สุดในปี 2024 ก็คงเป็น หมูสับผัดไข่แล้วก็ใส่ปลาหมึก
<laughs> ทำไมอะทำไมมันกินแล้วมัน
หนึ่งเลยมันอยู่ใกล้หอพักที่
อ่า
อาศัยอยู่
ฮะ
แล้วด้วยเราแบบ คิดอะไรไม่ออกก็บอกร้านตามสั่งคิดได้แค่นี้ <laughs> ก็กินแค่นี้
<laughs> โอเคโอเค
ก็จะมีไอดอลหลักๆอยู่สามคนครับสามท่าน
ใครบ้างใครบ้าง
ก็จะมีพี่กันนภัทรครับพี่โดมจารุวัฒน์แล้วก็เจฟซาเตอร์ครับ
อือหือ อืม
ใช่ ทำไม
ทำไมถึงเป็นเจฟซาเตอร์
ก็อย่างแรกเลยคือชื่นชอบผลงานก่อนซึ่งรู้สึกว่าชอบศิลปินที่เขาสามารถแต่งเพลงเองได้ เพราะมันเท่ากับการที่เขาเอาตัวตนของเขาหรือเรื่องราวของชีวิตเขามาเล่ามันเหมือนเขียนบันทึกป่ะไดอารี่อะไรเงี้ยว่าแบบชีวิตเขาเจอเหตุการณ์หรือรู้สึกยังไงบ้างเขารู้สึกคิดนึกคิดกับเรื่องอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ชอบใน story ของเวสอาเธอร์ตรงที่ ใน10 ปีที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยมันคือการพยายามแล้วพยายามอีกจนเขาก็ไม่รู้ว่ามันจะไปสิ้นสุดที่ไหนเนาะแต่สุดท้ายมันก็ success ใช่ส่วนพี่โดมด้วยความที่เป็นเพื่อนพี่สาว ก็ จะเห็นว่าแบบ การสู้ ของเขาอะด้วยเขาอาจจะไม่ได้มีรูปลักษณ์หรืออะไรที่เป็นพิมพ์นิยม แต่เขาสามารถทำให้คนรักเขาด้วยความสามารถ ซึ่งผมค่อนข้างรู้สึกว่าศรัทธาในเรื่องของความสามารถ อะไรเงี้ยแล้วก็บวกกับการที่เราได้เคยได้ทำงานไปกับเขาด้วยก็จะเห็นว่าคนคนนี้แบบนอกจากศิลปินแล้วเนี่ยเขาทำได้หลายอย่างมากแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถรอบด้าน ส่วนพี่กันนภัทรจะเป็นพี่โรงเรียน ซึ่ง ชอบในความที่ เป็นนักสู้เหมือนกันคือเขาเคยตกรอบแล้วก็มาประกวดใหม่จนได้แชมป์ใช่ไหม แล้วก็เขาสามารถทำในสิ่งที่เขาตั้งใจ ไว้ตั้งแต่แรกว่าเขาอยากเป็นนักร้องบวกกับโกที่ในการที่จะดูแลครอบครัวได้ซึ่งจากการที่รู้จักพี่กันอะไรเงี้ย ก็พี่กันก็ทำสิ่งนั้นอยู่ตลอดจริงๆคือการดูแลครอบครัว ครับผม
โอเค
นี่นะฮะ
เนี่ยอวดซิอวดซิอวดซิ
นี่นะฮะ ยอดฟอลอาจจะยังไม่เยอะก็มาตามกันได้ครับ <laughs> อยากมารู้จักกันก็ตามกันมาได้ครับผม
อ่า โอเคโอเคมีขาย IG ตัวเองขาย IG ตัวเองอ่ะ โอเคครับโอเค
ยินดีที่รู้จัก มีเวลาให้ครอบครัวเยอะขึ้นครับ
อืม
แล้วก็ เป็นคนที่มีความสุขมากขึ้นอย่างแรกเลยก็รู้สึกว่าขอบคุณตัวเองก่อน ไม่ว่าจะเป็นปีที่ผ่านมาหรือหลายหลายปีที่ผ่านมาขอบคุณที่ตัวเองยังอยู่เป็นเพื่อนตัวเอง จนพาตัวเองมาถึงวันนี้ได้ แล้วก็อยากบอกตัวเองในอนาคตว่า ข้างหน้าจะต้องเจออะไรอีกเยอะแยะเลยไม่รู้เลยแต่ว่า ก็จะอยู่กันไปแบบนี้แหละ กับตัวเองครับ
อืมโอเคขอบคุณครับ